นานมากนะคะ วันนี้มินิรีวิวกลับมารีวิวค่ะ เราอยู่กันที่บาร์บีคิวพลาซ่านะคะ วันนี้เขามามีโปรโมชั่นใหม่ ซึ่งวันนี้เป็นวันแรกนะคะนี่เลย เรามาจัดโปรนี้ ปรากฏการณ์ชีสมาปังทั้งย่างทั้งจิ้มนะเขาบอกมีทั้งชีสมอสซาเรลล่าชีสแล้วก็อะไรนะ ราดเชดด้าชีสสูตรพิเศษจะเป็นแบบนี้ จะมีสองแบบ มันจะเป็นแบบปิ้งกับย่าง เอ้ยเขาเรียกว่าปิ้งกับจุ่ม แต่คือความสามารถของมินิรีวิวเราพยายามแล้วนะคะ ในสายอาหารน่าจะไม่รอด น่าจะแบบถนัดรีวิวกินมากกว่า เพราะเราพยายามทำให้ชีสยืดแล้วอะมันเป็นแบบนี้ว้าวนี่คือความสามารถที่เราทำได้ นี่คือชีสยืดนะคะ ซึ่งปรากฏการณ์นี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งปรากฏการณ์ที่น่าสนใจ เท่าที่อ่านตามแฟนเพจมาวันนี้ก็เห็นมีคนเรียกร้องนะคะ ว่าอาจจะมีการทำเป็นบุฟเฟ่ต์แต่ว่าคงในอนาคต แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นในเมนูเนี้ย มันถูกจัดเป็นเซตไว้ค่ะ ราคาพิเศษจะอยู่เพียง 567 บาทนะคะ ซึ่งใครสนใจเนี่ยสามารถมาทานกันได้ แต่ว่าเรายังไม่ได้เป็นแบบสิทธิพิเศษเป็น refill เป็นอะไรนะ แล้วก็ถ้าสมมติจะสั่งอันนี้เพิ่มสองอันเนี้ย จะอยู่ที่ประมาณ 50 กว่าบาทนะคะ ก็ ใช่ไหม70 70 75 79ถ้าสั่งอันเนี้ยสมมติเพิ่มอยู่ที่ 79 บาท ซึ่งมินิรีวิวว่าสั่งตามที่มันเป็นเซตอะมาก็พอแล้ว คือแบบเอามาทานแบบว่าให้รู้รสชาติ ใครสนใจลองแวะมาทานได้นะคะที่บาร์บีคิวพลาซ่าทุกสาขาวันนี้กับเมนูชีสชีสมาอ้วนไปด้วยกันค่ะ นะคะเราทำกันไม่สำเร็จจนตอนสุดท้ายเราจะสำเร็จแล้ว ค้นพบว่ามันจะต้องใส่ชีสไปเยอะๆค่ะ